คือกัน
มีแน่
โอ้
ร้านเช้า
มีผัวแล้วบ่
ยัง
โอ้ <laughs> โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ลูกเคยแล้วฮะ
ไปอยู่ที่เคยบ่ โอ้ยจ้าตัวแล้ว
อ่าเจ้า ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่านะพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่ ซุยเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่า ผ่านมาน่ะเนาะเห็นอ่าเม็ด เม็ดตู้คนหนึงอะเนาะนั่งอยู่บ่ฮู้ว่าเราขายของหรือว่าเราเฮ็ดหยังเนาะอ่าถ้าว่าเราขายของว่าบุญก็สิลงไปอุดหนุนเนาะเนาะพี่น้องเนาะว่าเราขายหยังไงเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่ตู้ ขายของบ่เดี๋ยวนี้
แม่นไข่หมกบัว
ฮะ
ไข่หมกบัว
ขายบักบัว
แม่
โอ้โดยโดย ขายผู้เดียวนี่บ่
ไปกับลูก
เอาลูกไปใช้ค่ะ
ลูกไปหา
เอาลูกไปแล้วไปขายย่างไปบ่ โอ้ ยัง ยังเบิดตอนนี้บ่ บักบัวนะ โอ้เนาะพี่น้องเนาะเราอ่า นั่งขายบักบัว ผมมีแต่หมักมีแต่หมักบัวนี่บ่ มีแต่หมักบัวนี่ว่าที่ขายนะ โอ้โดยโดยโดย เราขายหมักบัว เอาขายขายตอกน้ำบ่นี่นะ
โอ้ เราไปจับไปวัดบัว
บ่ว่าว่าแม่นขายไอ้ตอก มัดก้า อืม ขายมัดได้ได้นี่นะ ลมแห้งแล้วมัน
สามหมัดเจ้าหามีสามหมัด
ฮะ มาตรงไหนนะ
แต่หมัดเป็นโคตรนะเจ้าหาพัน
เบิดเบิดนี่
อันนี้สามหมัดได้ลูกนี่
โอ้นี่นี่อันนี้สามมัดมัดละห้าพัน
แม่ แม่ หมัดละสิบพันสามหมัดเช้าหาเช้าก็ได้
อืม อันนี้เพิ่นขายมัดมัดละห้า
บ่หมัดละเช้าหาหมัดเป็นพันแต่หมัดเดียว
อืม
สามหมัดเช้าหาเช้า
สามอันสามอันนี่อันสิบพันแม่นบ่
แม่
สามอันนี่นะไอ้ที่ว่าอันเป็นจุกสามอันนี่ แม่นบ่ โอ้โดยโดยโดย ขายเบิดนี่เท่าไหร่นะเบิดนี่
อันนี้จะข้าวหาคือกันข้าวก็ได้
โอ้สาหาเบิดทุกอัน โดยโดยโดยโอ้
ข้าวก็ได้
บ่ได้บ่ได้มีอย่างอื่นขายว่ามีแต่ไอ้
มันนี่แหละนี่แต่นี่แล้ว
มีมีแต่บัวนี่
แม่นตั้งแต่เบิดมาเมื่อ
โอ้ มาขายกับมือว่าแม่
มาขายที่นี้ มือได้แบบว่ามือบ่ได้ก็บ่ได้มา
เบิด โอ้มีมือได้มือบ่ได้บ่อันมาขายนี่กะ
แม่น มีมือได้มือบ่ได้มือละสี่ห้าสิบพัน
โอ
มานั่ง้ไว้ที่แล้ว
มานั่งมานั่งขายซี่คู่มือเนาะ
อืม
โดยโดยโดย อ๋อลูกลูกอ่าเข้าโรงเรียนบ่
บ่ลูกมันก็มีลูกนี่แหละ
โอ้บ่ได้เข้า
แม่นให้หลานน่ะลูกบ่ได้เข้าแล้วเขาเฒ่าแล้ว
ฮะ โอ้หลานบ่ที่ว่ามาขายซอยนี่นะ
บ่ลูก
ลูก
ของลูกสาวน่ะก็เข้าโรงเรียน
อ๋อ มามาขายจักคนนี่นะ ฮะ
สองคน
สองคน อ๋อ ขาย แต่ละมื้อเบิดจักโมงนี่นะ
โอ้ยเอาตั้งแต่หาโมง ตั้งแต่สิบโมงเจ็ดโมง
เบิดน่ะบ่
เม็ดนะ
อืมคือบ่ได้มีอย่างอื่นขายเลยเนาะนอกจากบัว
ก็แค่อันเดียวนี่นั่น ตั้งขนมขนมมันจะน้ำชะใส่หมักบัว
โดย
มาตักชะใส่
จ้าจ้า
แต่มันเหี่ยว
อ๋อ คือขายแต่บัวเนาะ
ใส่กระบวน
บ่ได้มีหอยมีหยังมาขายเพิ่ม
บ่ อืม
อันนี้รับรับเข้ามาบ่นี่น่ะ
แม่นไปซื้อเพิ่นมา
ซื้อ
แต่กำไรแต่ก็ไม่เอาซื้อแต่ก็ให้เพิ่นซื้อเพิ่น
อ๋อแบบว่าอ่ารับรับมาขายเอากำไรซื่อ
แม่น
คือแบบว่า ทุนนี่ยังบ่ได้จ่ายเพิ่นซ้ำบ่
เพิ่นก็บ่ได้จ่ายเมื่อละเอาให้เพิ่น เพื่อก็จ่ายเองไปแม่มันซื้อแต่ในนี่
อืม
ไปซื้อผมน้ำมันนี่บ่มีดอก
ซื้อใช้นี่น่ะ
แถวบ้านทวดบ้านยังแม่ก็ไปซื้อนะ
โอ้ซื้ออยู่ไกล
เรียกแต่ห้าสิบพันก็มาขาย
ซื้ออยู่ไกลอีหลี
ไกลมันบ่มีได้ผ่านบ้านเฮาแต่ยามเดือนเก้าเดือนสิบแล้วบ้านเฮานี่
อืม โดยโดยโดย
ซื้อน้ำบ้านเฮาเอง
ก็คือ
มันบ่มีแรง
ก็คือขายแต่บัวนี่เนาะ อ๋อ ถ้านอกจากขายบัวแล้วสิเฮ็ดหยังแหน่นี่
ไม่ใช่แจ้งเลย
ได้เฮ็ดอยู่บ่ปีนี้
ให้เห็นหน้าเฮ็ดอยู่บ่หลายแต่หน้า เฮ็ดแล้วว่านก้ายังบ่ได้ดำ
ยังบ่ได้ดำบ่
ยังก้ายังบ่ยาว
อืมโดยโดยโดย
ก้ายาวแล้วก็ดำให้ดำหน้าแล้ว
ก็คือบ่ได้มาขายแล้วนี่เนาะ
มาแล้ว
โดยโดย
ดำหน้าดำหน้ามีมันมีเวียกแบบ ไปไปสิแล้วพอได้จึงจุดนัว
โดยโดย
นั่งอยู่เฮือนก็นั่งอยู่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาปีได้หลายอยู่บ่ข้าวปีนี้
อ๋อ
ได้จักสอบปีนี้
ปีนี้ฮะ
โดยโดย
สามสิบสอบหน้าแม่บ่หลายหน้ากับปลูกเป้าเดียว
ครับ อ๋อ แต่ว่ามาเฮ็ดนาแซงมื้อนี้เนาะ โดยนาเฮ็ดนาแซงนี่นาหลายอยู่บ่
บ่หลายนะแซงกับเป้าหนึ่งหักได้กว่านาปี
ไร่กว่านาปีอ๋อ น้ำมันบ่ท่วมบ่อันที่ว่ามันได้กว่านี่
บ่บ่ท่วมแล้วนับนาแซง
เพราะว่าน่ะ
แต่หน้าปีนี่น้ำหน้าแม่นี่ท่วม ทั้งปีก็บ่ได้เกี่ยวจักกกทั้งปีก็ได้
อ๋อ ลางปีบ่
ปลาสามสิบ
ลางปีบ่ได้เลย
ก็เอื้อยน้องเอาให้แซงก็ได้ แต่ปีน้ำท่วมอยู่หลาย
โดยโดย
ปีนี้ท่วมอยู่กับบ่ได้ตาย
อ๋อ ปีปีนี้ อ่าท่วมอยู่แต่ก็ว่าแต่ก็ได้ได้ได้บ่หลายเนาะ
ได้เวลา
อ๋อ ลูกเต้าบ่ได้หลายแล้วว่าแม่
หลายก็เป็นครอบครัว
โอ้แบบว่าเพิ่นแยกออกแล้วบ่ มีลูกจักคนน่ะ
หลายแล้วลูกคน
ฮะ
คน
สิบคน อ๋อผู้หญิงหมดบ่
ครอบ ที่หาใต้หา
หญิงห้าชายห้า โดยโดยโดยเนาะ ก็คือลูกเต้าหลายเนาะแต่ว่า ไร่นาตะกร้านี่ก็บ่หลาย
บ่หลาย
โอ้โดยโดยโดย
แต่ว่าลูกไม่หลาย ไข่หน้าตะกะบ่หลาย
อืม
หลายก็เฮ็ดน้ำปีฮอดฮอดน้าแจ้ง เฮ็ดน้าแจ้งฮอดน้ำปีอะไร
ก็ โอ้แบบว่าแบบว่าอันหน้าปีก็กินฮอดหน้าแซงหน้าแซงกินฮอดหน้าปีก็คือแบบว่ามีมีกินตลอดเนาะก็คือถือ
ฮอด กินอยู่ตลอด
ก็ถือว่าบ่ขาดเคินเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะ โอ
ตอนนั้น้
โดยโดยโดย
บ่ได้กินหนักบ่ได้ขาย
แต่ว่าก็บ่ได้ขาย เพราะว่า
ว่าน้อยๆ
นามันน้อยแล้วบัดนี้อ่าหน้าปีก็เฮ็ดแบบว่าน้ำท่วมพร้อมเนาะ
แม่น้ำท่วม
อ๋อ
น้ำปีก็บ่ได้กินจักนี้ปีใดตายเบิด
ตายไปเลย
แม่
โดยโดยปีนี้เอ่อท่วมบ่
ปีนี้ก็ท่วมครับ
แถวนี้นะ
ตายปีนี้ท่วมแล้วอันนี้ก็ได้หน้าอยู่บ้านพุ่นหมดอันนี้ท่วมมาแล้วอันนี้ นาแจ้งเจ้ามันนาแจ้งอ่ะที่นั่งท่วม
อ๋อ คืออันนี้น่ะคือบ่ได้เฮ็ดนาปีได้เนาะ
ก็ จะนาแจ้งแล้ว
อ๋อ คือเนาะ
แยกจ้ะ
ปีละเทื่อนี่นะ อืมคือไอ้หน้าหน้าแม่นี่อยู่เป็นไอ้นุ่นโคกกูนี่บ่ อ๋อก็เลยแบบว่าแต่ว่าแต่ว่าก็ยังได้เฮ็ดนาแซงคือเก่า
นาแจ้งก็เฮ็ดอยู่ที่และทำแล้ว
โอ้เฮ็ดอยู่ทางเพราะว่ามันใกล้น้ำเนาะ โดยโดยโดย อืม หนาวแล้วมื้อนี้ลมแรงอีหลี
หนาว
อืม คือคือบ่หาอันแนวแนวอื่นมาขายเสริมนำนี่ นอกจากบัวนะ
ขายกันเลยจังแนวหา
จังนะหา
จังแนวหา
อ๋อ
ขายปูขายปลาก็จะจะไปส่งน้ำส่งเอง
บ่ เอาแบบว่าไปรับมาแบบขาย บ่ได้ขายว่าแถวนี้นะคือ
ขายขายคนขายได้นะฮะเจ้าก็เข้าห้างเจ้าก็แล้ว
อ่า โอ้คือขายขายข้างทางที่บ่ได้เนาะ
จะขายเป็นว่าแล้ว
อ๋อก็คือ นอกจากอ่าบัวแล้วก็น่ะถ้าเป็นหอยน่าจะได้อยู่เนาะหอยปังหอยหยัง
ขาย รู้มันปลาเขาเอาไปแลกพวกห้างกันจะดอก
อ๋อ
ห้าหกสิบคัน แม่พัดญาติและคืนบลายเพื่อบัดบริขายเน่านี่เพื่อทุกทุกประโยชน์เจ้าตก
โดย โดยโดย
เพื่อผมจะมาซื้อเอาเป็นโลสองโล เพื่อเขาจะไปทำเป็นพวกพวกมา
อ๋อ
ก็ดีแล้ว
เจ้าเจ้า คือ มีแต่ขายบัวเนาะถ้า ถ้าขายเบิดนี่ก็เมื่อบ่แม่ เข้าบ้านเลยเนาะ
บ้านนะ
อ๋อ โดยโดยโดย
งามได้บัวกับมามาขายในนี้
เจ้า
บ่ได้ก็บ่ได้มา
บ่ได้ได้คุมื้อเนาะ
ก็บ่ได้
อืม ถ้ามื้อใดได้ก็คือมาขาย มื้อใดบ่ได้ก็คือบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้ขายมื้อแล้วบ่มี บ่มีบัว
โดยโดย
แต่มีบัวก็มาคุมืออยู่
อืม
ได้มือกำไรมือเช้าสามสิบพอได้ซื้อกินนั่นแหละ
โดย ก็
หลาย
ก็ยังยังยังดีกว่าบ่ได้มานั่งขายเนาะ
แม่ ไอ้ที่กลัวบ่ได้มา
อ่าแต่มามานั่งขายบัดคือว่าพอได้แน่เนาะ
บ่ได้แม่บ่ได้
อ๋อ
ครอบครัวอะไร
โดยโดยโดยก็ถือว่าพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวพริกเกลือเนาะอืม
แม่
ถ้าว่าอ่าสิอยู่เรือนซื่อๆก็คือบ่ได้บ่ได้หยังเลย
เออบางมื้อก็ได้ อาชีพก็คือ
โดยโดยโดย
เอาแต่บัวลายบ่นอนแต่มันบัวลายมันบ่ได้
อ๋อ รับมามื้อหนึ่งนี่ ประมาณเท่าไหร่ถ้าว่าเอามานี่เอากะไว้ว่าขายเบิด
มานะ
โดย
แสนหนึ่งแล้วเอาลายกับบ่
โอ
เบิดละแสนมันจะเป็นเป็นบัวเก่าแต่ผู้ลูกค้ากินก็เจ้ากับบ่แซ่บ
้ โดยโดย แม่นแม่นอันนี้ถ้าว่าเป็นเป็นบัวใหม่มันเฮากินนี่มันสิหวานเนาะ
ที่ว่าเป็นกระแซ่บ
อ๋อคืออันนี้น่ะคือขายเบิดมื้อต่อมื้ออยู่แล้วนี่เนาะ
มันเบิดอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะเมื่อเมื่อก็หาซื้อใหม่อีกมื้อหน้ามากอะมาขายอีกจะขายว่ามันข้างคืนนะนะ
โดยโดยโดย
ข้างคืนแล้วมันบ่แซ่บ
เจ้าเจ้า ก็ ก็ยังดีเนาะอ่าอ่า
บ่ได้มา
ดีกว่าดีกว่าบ่มีอ่าหยังออกมาขายเลย
มันบ่ บ่ได้มากก็บ่มีซื้อกินแล้ว
เจ้าเจ้า
หากินแต่ละมื้อแต่ละวันเลย
โดยโดย ลมก็แรงอีเนาะมื้อนี้เนาะแบบว่าหรือว่ามันเป็นน้ำใกล้ค่ำบ่ลมคือแรงแท้บ่
แล้วมันล้มแต่แรงวานนี่จ้ะ
อ๋อ
แรงวานเนี่ยมันลงก็เจ้าว่าข่าวว่ามันสิประโยชน์เด้
บ่
มาแต่หยังก็จะได้กินไตจะบอกเจ้าข่าวมันมาล้ำ
ลมลมแรงก็
ฮอดวันอาทิตย์พุ่นน่ะ
อ๋อโดยโดย
ครับ
มันใกล้น้ำบ่เฮาว่ามันคือไอ้ลมแบบทางเข้ามาเลยมันโล่งบ่
โอ้มันใกล้น้ำนี่
เนาะมัน
อารมณ์มันแห้งด้วยเป็นตาญาติเป็นพวกเสียจับห้องกับผู้หญิง
บ่ โดยโดยโดย เนาะ อ่าซั่นเฮาสิช่วยแม่ซื้อเด้อ อ่า
อืมโอ้ย
มัดเท่าไหร่นะ อ่า สาม เอา
อะไรไปเอาไปอยู่เป็นหยัง
เอาเบิดเลยบ่
หกสิบพันค่ะ
อ่าเบิดก็ได้แม่ เดี๋ยวแม่จะได้เข้าบ้านเนาะ
โอ้ยแม่นแล้วสบายแล้ว
โดยโดย ก็คืออ่าซื้อของซอย ในตู้เพิ่นเนาะเพิ่นมานั่งขายของก็
แล้วต่างต่างหน้าอยู่นี่แล้วลูกเออลูกนี่กัน
อ่า ก็มื้อ มื้อใดมีของก็มาขายมื้อใดบ่มีก็บ่มาเนาะ
มา
อ๋อเจ้าเจ้า
สบายดี
สบายดีเอ้ยมาใช้
มาแต่บ้าน
โอ
ลงลิ้ง
โดยโดย
โดย
แม่ต่างจากลมจ้า
อ๋อ แม่นแม่น
เราเป็นคน
โดย
ตอนมีน้ำใจ
คนเขา
เจ้า
เป็นดีนำ
อ่าแม่จะได้อันไปพักผ่อนเนาะอ่าเพราะว่ามัน
เอาเงินเบิดเลย
ใกล้ค่ำแล้วนี่ก็ได้
โตมันคำแล้ว
หนาวหยอกหยอกแยกแยก
หนาวเนาะลมแรงนี่
ต้นเราผู้เฒ่าเนาะเราเราใจบุญแท้
โดย อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเงิน
อันนี้อยู่บ้านไหน
จ่ายก่อน
อยู่บ้าน
อืม
อ๋อ
โดย
แป๊บหนึ่งเด้อ
โดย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 
เท่าไหร่นะหกสิบบ่อยู่
แม่น
อ๋อ
ปฏิบัวฮาลันดิ
โอ้ลูกสาววะเนี่ยโอ้โดยโดยอ่ะ
โดย โดย โดย
หกสิบเนาะ
โดย
ใจเด้อบักเด้อ
โดยโดยโดย
มาอุดหนุนแม่ก็ได้
อ่าโดย
อะไรกับลูกสาว
เมีย
โชคให้มา
เฮาอ่ะ
โอ้ลูกสาวคือกัน
อยู่ดีมี
โดย
โอ
แฮง
ลูกสาวเฮานี้
้
รับเท้า
มีผัวแล้วบ่
ยัง <laughs>
โอ้ <laughs> โดยโดย
เคยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ลูกเคยนะฮะ
่ โอ้ยสาธุแล้ว
อ่าเจ้าอ่าจากไหนก็ขอตัวกลับก่อนเนาะไปเนาะเจ้าเจ้าอ่า
โดยโดยโดยใจละลาย
โดยโดย
โดย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบาบุญก็ซื้อของอ่ากับแม่ตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คืออ่าเราก็สิเก็บของเข้าบ้านเนาะบัดนี้เนาะ เราสิเบิดแล้วเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้บาบุญก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก็เนาะ มาขายยังนะ ขายจำจำหอย อันนี้ก็จะเป็นซุยเนาะพี่น้องเนาะก็คือบรรยากาศอ่าลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบุญก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะ บาบุญก็จะเอ่ยกล่าวคำว่ากราบสวัสดีและสบายดีเด้อสบายดี